อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ดูคุณยายทองนาคคุณตาแสวงนั่งรับแดดแต่เช้าเลย โอ้รู้แล้วว่าทำไมยายทองนาคแข็งแรงเดินได้ ที่นี่แดดมันมาแต่เช้าเลยนะคะเนี่ยค่ะแดดมันมาทางนู้น
หนู
แล้วก็ส่องเข้าบ้านเต็มๆเลย ยังไงยังไงก็ได้รับแดด
เดี๋ยว
แล้วมันก็แปลกนะแดดเนี่ย
ไม่กินเหรอ
มันมีวิตามินดีในแดดเนี่ยมีวิตามินอะนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมสารอาหารหรือว่าวิตามินอื่นๆ เข้าไปในร่างกายได้ง่าย แม่ก็เลยดูแข็งแรงใช่ไหมคะแม่
เค้กไงลูก
<laughs> อะไรกัน
บอกให้กินเค้ก
อ๋อมีเค้กเหรอ
มีเค้กให้กินด้วยนะมาเร็วมานั่ง
วันนี้มีเค้กเหรอแม่กินเค้กไหมคะ
มานั่งกิน
ไม่กินมันหวานจ้ะ
แม่กินหวานไม่ได้ เอา
แม่กินข้าวเช้ายังอ่ะ
ไปไปไปแม่กินข้าวไป
ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
แม่จะลุกยังมาหนูช่วย
ลุกได้
โอ้โห
เขานั่งเอาแดดก่อน
เขาไม่ใช่คนป่วย เขาบอกลุกได้ลุกได้
เขานั่งเอาแดด
เออ นั่งเอาแดดเฉยๆเออนี่นะคะ
อืมก็ให้เขานั่งตากแดด
ปกติเดินกระย่องกระแย่งวะวันนี้เดี๋ยวพาวิ่งร้อยเมตร่เลย
ใช วันนี้เป็นเช้าวันที่สิบเจ็ดนะฮะเช้าจะวุ่นวายบ่ายจะตื่นเต้นตกตอนเย็นเป็นไปตามคาด
เรื่องอะไร
ฮะ
เรื่องอะไร
ก็ดูสิสองแม่ลูกเนี่ยมันทำอะไรนะ
เฮ้ย เดี๋ยวตำรวจจับ
จัดอะไรเขาซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ
อืม
เนี่ยสองแม่ลูกนี่คือหาลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
เออ เช้ามันวุ่นวายแล้วบ่ายมันจะตื่นเต้น
<laughs>
บอกให้
ตกตอนเย็นก็จะเป็นไปตามคาด
น้องภาพ โอ้ เอาลอตเตอรี่ให้แล้วเนี่ย
แน่แน่
อะไรอีกอะ
นั่น
พ่อพ่อ
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
เออ
เห็นไหม
เนี่ยศูนย์เก้า ศูนย์เก้าที่พี่ยามี
ลอตเตอรี่หรือเอาข้างบนข้างล่างด้วยป่ะ
แต่ไม่ได้สั่งมา
นะโอ้วุ่นวายจริงๆค่ะแต่
<laughs>
เก้าศูนย์เก้า
โอ้ยเสาวุ่นวายเนาะเอาอันนี้มุมนี้สวยจังเลยพี่กำภู
อ้าว
โอ้เดี๋ยว
ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปละตรงนี้
สวยจังเลยอ่ะมุมเนี้ย
เพราะว่ามันจะมีต้นไม้
อันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นโมก
ก่อนลูกก่อน
สูงจังซื้อมาสูงงี้เลยเหรอ
ต้นโมกสองเมตรสองเมตร
โอ้
เพราะว่าถ้าซื้อต้นเล็กมันคงจะหลายปีกว่าจะได้ร่มอย่างนี้
สี่หนึ่งสี่กับเจ็ดเก้าเหรอพี่โจ้
สวยเลย
มันซื้อมาแล้วจะเนี่ยที่โจน่ะ
อืม
หาให้พี่โจ้ภาพมันยังหาได้เปล่า
กินกาแฟ เออ
เก้าศูนย์เก้า
อืม มีเค้ก มีเค้กนะคะ วันนี้มีเค้กด้วยนี่นี่นี่
สามศูนย์สามเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้า
ใครจะแทงหวยก็แทงไปนะคะ
อืม
เราจะกินกาแฟกันค่ะ
อืม
ดูเค้ก
อิงนั่นน่ะสี่หนึ่งสี่กับเจ็ดเก้านะหาให้พี่โจ้ด้วย
อือหือ
อืม
อืม
เอาหวยชุด
<laughs>
เจ็ดเก้าที่พิมพ์ไปส่งไปนั่นน่ะ
อ้าวแล้วนี่อันที่จัด
นี่ไงจัดไว้ให้เมื่อคืนนี่ไง
อืม อันนี้หม้อ
เออหม้อนึ่ง
หม้อยังเคอะอยู่เลยอ่ะ
หม้อนึ่ง
หม้อยังเคอะมีดินติดอยู่เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาผ้าชุบ
ไม่เป็นไรไม่ทันแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรก็เช็ดไปเอาเอาผ้าที่ชุบน้ำไว้ตรงนั้นนะลูกเอามาให้หน่อยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเก้าศูนย์เก้าเพชรใบหนึ่งใบหนึ่งใบเดียว
ยามเช้าก็จะอากาศดีมากนะคุณรัชนี
อืม มากมากอ่ะ
ยามเช้าอากาศจะดีดี
สวยจริงสวยจริงเดี๋ยวดู
นะครับ
เดี๋ยวให้ดูให้เห็นหม้อชัดๆนะคะ
อ่า มาลูกมา
ดูหม้อคุณกำภู
อืม
<laughs> หม้อยังเขอะดินอยู่เลยอะ
ยามเช้า เอานะ ตามมีตาม
ตามมีตามไม่มี
ตามที่หาได้พูดง่ายๆไม่ใช่อะไรล่ะครับไม่ใช่ศิลปินศิลปะอะไรล่ะฮะ คือยังไม่มีแจกัน
นี่เจ๊จัดเองเหรอ
<laughs> เจ๊จัดเองฮะ คือมันยังไม่มีแจกันนะฮะ
<laughs> เจ๊โจ้จัดอ่ะ
เราก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีเอา ก็เอาหม้อนึ่งนี้มาใช้ก่อนเพราะว่าปกติ
<laughs> หม้อดำอ่ะ
กลับมา
หม้อนึ่งใช้นึ่งข้าว
ซื้อไว้ซื้อไว้สองหน่วยเอามาให้
เออ ใช้นึ่งข้าวตอนนี้ยังไม่ได้นึ่งข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่บอกว่าเดี๋ยวจะแม่จะเอาหม้อใหม่มาให้
เอาหมอใหม่มาให้
ขนาด
แม่แม่มานั่งตรงนี้หน่อยค่ะมามา
ทุ่มเทเลยเหรอ
เอา
เนี่ย
อืม
กระทุ่มเทมาเบิด
อืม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 
<laughs> ให้นั่งตรงนี้แหละนั่งเนี่ยแม่นั่งเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่แรก
นั่งนี่ไหม
โอ้โห
นู่นหันไปทางนู่นหันไปทางตะแหวงนู่นหันไปทางตะแหวง
นี่ โอ้โห พ่อแม่ลูกนี่สำเนาถูกต้องเลยนะคะ
เออ อืม
ทำไมพวกพี่กำภูเหมือนแม่จังเลยอ่ะ
อ่า
เหมือนเหมือน
อันนี้พูดถึงความเหมือนนะผมก็ตามตำราโบราณนะครับอันนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นลูกชายเหมือนแม่
อืมแต่ดีใช่ไหม
ถ้าเป็นลูกสาวเหมือนพ่อ จะไม่อาภัพ
เป็นยังไง
จะไม่เหนื่อย จะไม่ลำบาก
แล้วชีวิตเป็นไง
ชีวิตจริงตรงข้ามหมดเลยฮะ <laughs> เกิดมาก็ลำบาก
<laughs>
นะ เหนื่อยทุกอย่างกว่าจะได้อะไรแต่ละสิ่ง นะไม่ ไม่เคยหรอก
แต่มันก็ภูมิใจไหมล่ะ
จะมีโชคมีลาภกับเขาลาภเป็นสัตว์สองเท้ามาทีละเท้าไงไม่เคยมี โอ้ยจะได้อะไรแต่ละอย่างต้องเหน็ดเหนื่อยนะแต่ชีวิตคนเราก็อย่างนั้นแหละเนาะคุณรัชนีใช่ไหมคุณแม่ทองนาค
<laughs> อย่าไปคิดอะไรมาก
จ้า
สมัยคุณแม่ทองนาคนี่นะแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเหนื่อยขนาดไหนสมัยผมเล็กๆอ่ะ
เหนื่อย
สมัยนู้น
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นสาวไถนา
อืม
ไถนาอาการ
อืม
ไถ
ไถนาคุ้ย
อืม
ไถเดินตามควายอะนะ
จ้า
ไถเป็นด้วยเหรอแม่
โอ้ยกระไถเป็นอุ้มท้องกำพูนี่แม่ยังไถนาเลย
อ่า อุ้มท้องยังไถนา
โอ
ถึงว่ามันทำให้ผมอ่ะ
้
อยากทำนา
คุ้นเคยกับควาย
คนคนที่แม่คนที่ท้องอ่ะตอนนี้ทำอะไรอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะสื่อถึงลูกถูกไหม
อ
คนเขาก็อย่างคนที่ท้องบางคนเนี่ยเขาจะพาลูกไปเที่ยวสวนสนุก
ื ม
ไปดูช้างดูยีราฟเดินห้างเพื่อให้ลูกเติบโตมาเนี่ยเป็นเจ้าของในห้าง
อืม ไปเดินห้างอืม โอ้โห
เออเพราะว่าลูกจะได้รู้สึกว่าเดินห้างแล้วมัน ได้เป็น
เหรอ
อันนี้ครับ พาทำนา
อืมทำ
ตอนท้อง
อืม
นาจ้ะ
เออมันก็เป็นเศร้าหน้าคักๆตัวบัดนี้
น้ำเที่ยงนี่
อืม
วุ่น
อ
คุ้ยืไถนา
ม
อืม
มี
อืม
ถึง
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
จ้ะ
ถึงว่าลูกออกมาหน้าเหมือนควายถึงว่าลูกออกมาหน้าเหมือนควาย
ถึงว่าลูกออกมาหน้าเหมือนควาย
<laughs> แม่ดูควายทุกวัน
<laughs> เพราะดูแต่ควาย โอ้ยผมก็ว่าเอ๊ะป๊าดหนาคือควายเถอะวะ
บักดอน บักดอนหรือบักตู่
อืมอืม หลายคนก็บักควายอ๋อเพราะว่าเราหน้าเหมือนควายนี่เอง
<laughs> เป็นควายอีตู่เขาดอน <laughs> มายืนยิ้มฟันบ่มีทันทีบ่
อืม เอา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  ลำบากไหมแม่ตอนนั้นทำนา
ก็มีลำบากทำนาเลี้ยงลูกเนาะ
ทำนาเลี้ยงลูก
คือเอาข้าวมาเลี้ยงแต่แล้วกลับหายังไงเอาแม่
จ้ะ
ไม่เคย
กับข้าวหาที่ไหน
ก็ธรรมชาติกิน
อ๋อหากินเอา
อืม
ปลากินพริกไป
ตอนที่เขาลำบากมากๆตอนไหนรู้ไหม หาปลาไปแลกข้าวสมัยนั้นทำไมไม่มีข้าวอ่ะไหนบอกทำนา
ได้หมดตัวใดเท่าเท่านั้น
ทำนาแต่ เขา
เอาบ่ฮู้จังได๋หวยใกล้สิออกแล้วจังได๋ว่าบ่ฮู้อยู่จะได้ซื้อไปซั่น
มีปลาส้ม เขาก็ ทำได้มันก็เอาไปหาเขา เขาสั่งก็เอาหาบไปหาเขา
อืม
อืม
เขาตัก
อ๋อ
ถาม
ให้
อ๋อมีออเดอร์มีออเด
ผู้ใดล่ะ
หาปลาไปเหรอ
อร์
หาบส้มปลาไปแล้วก็
ทำปลาส้มนะ
อ๋อทำปลาส้มหมักไว้
จ้ะ
เออทำปลาส้มื
อ ม
มีพอกัน
แม่เขาทำแหนมเก่งปลาส้มเก่ง
เขา ไปยังไงเขาตัก
ปลาจ่อมปลาร้า
เอาโทรออกบ่ได้จังได๋เอาอีกชั่วโมงนึงพอจะโทรไป
ที่ข้าวสาร ครั้งละถุงหมัดถุงหมัดหาบมาตอน บ้านของหมูมาถึงบ้านน้องอ้อ
อีกชั่วโมงนึงเด้อ
โอ้
บ้านหนองอ้อนี่โคราชนะ
แบกข้าวสารกลับ
หาบ
หาบ
จ้ะ
หาบนี่ไหลเนี่ย
หาบสองถังนี่
เนี่ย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 ้
โอ
หาบโอ
แล้วทำไมไม่มีรถเข็น
้ถังหน้าถังหลังใช่ไหมโอ้ยแถวสมัยนั้นมันไม่มีรถคุณรัชนี
มีมี มีมีอะไร
ล้อซุก
เดิน
เดินอย่างเดียว
เดินลูกเดียว
อืม
เดินอย่างเดียว
รถซุกอะไรก็ไม่มีอ่ะรถ
ไม่มี
บอ
เข็นอืม
เดินหาบแม่นี่เดินหาบ
โอ
หาบลูกเดียว
แล้ว
้
กำภูก็เดินตามใช่ไหม
ไม่เป็นไรแม่
ฮะ
เดี๋ยวให้
เดินตามหรือต้องอุ้มด้วย
เลี้ยงลูกมากก็สำบายลูกไม่มีคนดื้อคนนั่นจักคน
อืมไม่มีใครดื้อเลย
อืม
จ้า
มีแต่แหวงเนี่ยดื้อคนเดียว
กินนม
อืม
แวงดื้อคนเดียวเที่ยวจริง
<laughs>
น่ะเที่ยวเก่งด้วย
เที่ยวจริงด้วย
ทั้งดื้อทั้งเที่ยวเก่ง
บอกแล้วอย่าวกมาอย่าวกมาเอาคุยเรื่องลูกดีกว่า <laughs> ต้องให้ความเป็นธรรมกับพ่อด้วยนะเดี๋ยวให้
ใช่ไหม แหวงอ่ะนะ
เลี้ยง
ไม่อยู่
พ่อต้อง
ลูก
กับที่
เข้ามาเล่าด้วย
เลี้ยงลูกทุกคน
อืม
อื
สบาย
อืม
ลูกก็สมบูรณ์มาทุกคน
ม
อื
นม
ม
อืม
บริสุทธิ์
อืม
อืม
กินนมบริสุทธิ์
อืม
อืมแล้วแม่มาหายเหนื่อยตอนเมื่อไหร่อะคะลูกโตหมด
ไม่เคยได้หายหรอก
ไม่หายดอกตอน
<laughs>
น้องภาพใหญ่ก็
น้องภาพนี่คนเล็ก
มีอยู่คนเหล็ก
อืม
ก็ยังลำบากอยู่
จ้ะ
อืม
ทุกวันนี้ยังลำบากอยู่ไหม
มีลำบาก
หืม
ก็สบายใจอยู่
สบายใจไหม
สบายใจสบายกายด้วยไหมแม่สบายกายไหม
สบายใจ จ้ะ จ้ะ
อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ดีกว่าอยู่กรุงเทพ
มาอยู่นี่แห่งสบายนี่
อืม
อืมชอบเลยแม่ชอบ
จ้ะจิตใจมีอะไร
จิตใจเบิก
ไม่ได้คิด
อืม
บาน
ไม่ง่าย แจ้งขึ้นมาก็สบายให้ดูแดดดู
อืม เห็นไหม
น้ำค้าง
โอ้
ก็น้ำค้างเมื่อเช้าเนี่ยคุณรัชนี
โอ้น้ำค้างเมื่อเช้า
อืม
บนหลังคานะแล้วก็ไอไอแม่ผมไม่ได้ถ่ายคุณคุณตื่นสายอ่ะ
นี้
เอา
จน
คุณตื่นสายตอนตะวันตะวันแย่ก้นอ่ะพูดง่ายๆถ้าคุณตื่นมาตอนเช้าเมื่อเช้านะตามยอดไม้เนี่ยยอดไผ่ยอดอะไรเนี่ยนะ
หนาว มันหนาวเมื่อเช้าหนาว อ่า
เม็ดน้ำค้างอ่ะยังกับเม็ดคะนิ้งเลย
อืม เหรอ
จนว่ามันจะเป็นคะนิ่งก็ไม่ใช่นะ
คือการตื่นสายของคุณเนี่ยนะมันไม่ให้คุณได้
<laughs> ไม่ใช่
เห็นบรรยากาศแบบนี้เลย
ไม่ใช่ ออกมาแล้วนะอุ้ย
คุณ คุณมาชมธรรมชาติเสียเปล่าจริง
ออกจากผ้าห่มแล้วอ่ะมันมันเย็นมากก็เลยเอ๊ะไม่มี
อืม
ๆ
ได้เสื้อกันหนาวเยอะ
คุณสังเกตไหมเวลาคนเขาไปเที่ยวธรรมชาติเขาจะตื่นแต่เช้าไปดูหมอกดูอะไร
เย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก้าห้ากับแปดสาม
ไม่
ธุรกิจพุ่นก็วุ่นวายเนาะเก้าห้าแปดสามพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู
ตัวได้
อืม
ให้
ตัวได้ซื้อเจียง
เอออ้าวอ้าว
ให้ดูนะให้ดูนะ
อืม
ดู
ได้ทุกงวด
ดู
นะ
ดูโทรศัพท์
แต่ว่างวดละยี่สิบสามสิบ
โอ้ชั่วโมงที่เจ็ดมันบ่อ่านแล้วหรือ
อ่าเพราะลอตเตอรี่ที่ไหนอั้นมีแต่ไม่มีโอ้
แม้ว่าตะแหวงจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ
เออ
พออูนี่ตายแค่นี้
เอา
อืม
คือวันเนี้ย
ตาย
ใครตายใครอะไรนะอายุอายุนี่นับหมดเลยนะคะ
อืมอืม
โอ้โหวันวุ่นวาย
โอ้ยเจ้าว่าพอจะได้ไปเมื่อไหร่หรอกมันมันบ่ได้ไป
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อย
อืม
จ้าจ้า
เตรียมตัวลงพื้นที่กันนะคะ
ครับเดี๋ยวยังไงฝาก กด
แปดแปดมันบ่มีตัวซื้อหนอมาหาบอกให้ซื้อแปดแปดแต่โดนแล้ว
ฝากติดตามนะครับกำภูรัชนี Official
ค่ะ
แต่เช้า
นะครับ